ลืมเอาเสื้อคลุม
สวัสดีค่ะ FC ร่วงแล้วนะคะซากุระร่วงแล้ว สวยงามมาก ๆ เลย ดูสิคะ วันนี้สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะนี่ หอมหอม ร่วงเต็มเลยค่ะ ปลิว ดูสิคะ ดูนี่ ซากุระร่วง เต็มดาดเดือนเลย สีชมพูนั้นไม่ใช่อะไรนะคะ คือกลีบซากุระล้วนเลยโอ้สวยไหมคะ งามมากๆ ไอ้โจมมายืนตรงนี้แล้วก็ให้แฟนหนูถ่ายเนี่ยสวยจัง เออ เออ เป็นแถวเป็นแนว ร่วงเต็มหมดเลย <laughs> บิกุรี พี่ดูด หนูลงมาข้างล่างแหละ
อะไรนะถ่ายอะไรอะวิดีโอสด
หลายโจหลายนั้นไม่ได้ไอ้นั้น ถ่าย ไม่ได้ถ่ายทอดสดถ่ายเป็นคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อได้ ถ่ายไปแล้ว เออ
ไม่ขี้เกียจลงไปเดี๋ยวขึ้นยาก